ว่า เอ่อ ในเช้านี้ ถ้าเรามีแผนตั้งแต่เมื่อวานแล้วในเช้านี้มันมันไส้หลังซิกมันที่เดิม week ไส้หลังซิกมันที่เดิม ทีนี้มาเปลี่ยนแค่ day มาเปลี่ยนแค่ day ที่มันแบบวันนี้ day มันเป็นเหมือนจบขาอย่างที่ไม่สวยนะคะจบขาอย่างที่ไม่สวย เพราะว่ามันจบขาอย่างแดงที่แนวต้าน มันมีโอกาสโยกลงมาเก็บไส้ล่าง ถ้ามันโยกลงมาเก็บไส้ล่างแล้วมันไม่หลุดไส้ล่าง
มันมา
มันก็มีโอกาสขึ้น
บอกแม่นี่
ไปตาม time frame week ที่มันมีซิกค้าง นะคะ ทีนี้ดู day เสร็จแล้ว ดู day เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาดู เอส สี่ เอส สี่ มีอะไรเมื่อเช้า เอส สี่ มี time frame เอส สี่ มีซิกค้างนะคะ มีซิกค้างเป็น พี เอ sell เป็น พี เอ sell ค้าง พอเป็น พี เอ sell ค้าง มันก็ อ่า มันเป็นซิกค้ำซิกเนาะ ตัวแรกเป็น เป็น เป็น ตัวแรกเป็น PAT หนึ่งนะคะ เป็น PAT หนึ่ง แล้วทีนี้ ตัวที่มันจบ ตัวที่มันจบ เจ็ดโมงเช้า มันมาเป็น PAT สาม หรือจะมองว่า หรือจะมองว่าเขา วิ่งรอบของ เขาวิ่งรอบของ PAT หนึ่ง แล้วครบรอบที่ สี่หกห้าแปด ก็ได้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เขา ไม่หลุด sideway เขาสามารถ ครบรอบแค่ sell PAT หนึ่ง sell PAT หนึ่ง แล้วครบรอบแค่สี่หกห้าแปด
ถ้าเราวิเคราะห์ day
ก็ได้
พี่โน
เพราะมันยังอยู่ในกรอบ
ถ้าเราวิเคราะห์ day
sideway
เรากำลัง sideway มา
ทีนี้ พอมันเป็นแบบนี้นะคะ
เราเรา
พอมันเป็นแบบนี้
ไปไหม
เวลาเราเทรดเราก็ต้องเฝ้าระวัง
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งได้
เฝ้าระวังอะไรเฝ้าระวังว่า
ก็ตรงเข้า ลงที่มา
ถ้าเขาไม่หลุดกรอบ sideway และแนวรับล่าง
โน จะต้องยืน
แนวรับล่างของเราก็คือ สี่หกหกศูนย์
เล่นต้านวันก่อน เรา retest ต้านวันก่อน
เขาอาจกลับหน้าเป็นหน้า buy ได้ เสมอ
เรา retest ต้านวันกัน
นะคะ อย่างกรณีแบบนี้ถ้าชน สี่หกเจ็ดสาม มันจะกลับหน้า มันจะกลับหน้าเป็นหน้า buy เพราะว่ามันจะสร้างซิกชุดใหม่ขึ้นมานะคะ จุดเช็คขา sell มันจะอยู่ที่ สี หกเจ็ดสาม นะคะ จุดเช็คขา sell จะอยู่ที่ สี่หกเจ็ดสาม
ทำเป็นจุดเช็ค
ถ้า สี่หกเจ็ดสาม โดนทำลาย นะคะ โดนทำลาย แล้วจุดเช็คขา
ไม่เป็นจุดเช็ค
sell
เอฟโฟ
จะหมด มันจะเหลือแค่
เอาไส้มันก็
สร้าง sig ใหม่แล้ว ยืนกรอบ เจ็ดสิบ เพื่อขึ้น หรือจะ sideway ในกรอบ สี่หก สี่หกห้าศูนย์ ถึง สี่หกแปดศูนย์ ก็เป็นไปได้ นะคะ ต้อง ต้องรอดูท่านที่แบบ ท่านที่แบบว่ายังไม่มั่นใจ
จุดเช็คยังไงวะ
ยังไม่มั่นใจ ยังไม่เทรด
หกเจ็ดสามไส้
รอนะคะ รอ รอซิกชุดใหม่ใน ในรอบ ห้าโมงเช้าก็ได้นะคะ เพราะว่าบางท่านก็มีนะที่ไม่ชอบขา
ไม่มี volume
ขา sell
ขา sell ไม่มี volume
ก็คือเทรดขา sell แล้วไม่ได้เงิน อืม เทรดขา sell แล้วไม่ได้เงิน ก็เลย ก็เลยไม่ชอบขา sell ก็เลยไม่ชอบ ก็ไม่เทรดก็มีนะคะ มี มีแบบนี้หลายท่าน
กดกัน เอฟ แอล ไกลๆ
อันนี้คือ คือ
วันแม่ใครมาเนี่ยไปเซล
เอ่ อ กราฟเช้านี้นะคะ ถ้าโดน เจ็ดสาม ก็คือฝั่ง ฝั่งขา sell จุดเช็คไม่มีนะ
ลงไป ยังยังมี confirm แล้วมันจะมี demand อย่างหนึ่ง หลุดลงมาเลย แต่ผมจะ เอฟ แอล ไปใส่ วัดกันแล้วนะ ผมแค่ใส่อย่างเดียว จะมาสูตรไม่มี volume sell ไม่มี volume ผมจะ เอฟ แอล ใส่ สี่หกเจ็ดสามจุดเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดสาม สี่หกเจ็ดสามจุดแปดศูนย์ สี่หกเจ็ดสามจุดแปดศูนย์
กราฟ sideway มันจะต้อง มันจะต้องเล่น ล่างสุดกับบนสุดเท่านั้น อย่าไปเล่นกลางกรอบนะคะ ถึงแม้จะเป็น sig แต่ยังเป็น sig ใน sideway วันนี้กราฟ sideway อีกแล้วนะคะ เมื่อวานก็ sideway ทั้งวัน วันนี้ก็ ก็ sideway อีกนะคะ
ลุ้นลอง ทำไม ไหวจับมันได้ขึ้นมา มีการจุดใช่ไหม โอ้ มันไม่ได้มันจะต้องมีขีด something เราจะช้า แต่ไม่ได้สั่งจุดใช่ไหม ผมโอกาส สองร้อย สี่สิบเอ็ด ก็เริ่มไปสี่สิบ ก็